นี่คุณขวัญศรีจะมาตรวจการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอเชิญที่ห้องตรวจค่ะ
ตกลง ท้องหรือเปล่าคะคุณหมอ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณขวัญศรีกำลังจะได้เป็นคุณแม่แล้วค่ะ
ฉันก็ไม่ท้องสิไม่ท้องไม่จริง คุณจีไม่ตรวจใหม่ตรวจใหม่ตรวจใหม่สิว่าสีจะเป็นแบบนี้ลูก ว่าสีจะเป็นแบบนี้ ว่าสีใจเย็นอย่าลูกใจเย็นจะเป็นแบบนี้ใจเย็นนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษนะคะขอโทษนะคุณจีไป คุณหนูคุณจี คุณจีคุณหนูคุณจีลูกไปไหนจะไปคุณหนูคุณจี คุณหนู คุณหนูคุณจีอย่าไปคุณจี
แม่คะ หนูอยากกินบัวลอยกับจ่ามงกุฎค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้นะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วหนูอยากกินอะไรอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
ถ้าลูกฉันยังมีชีวิตอยู่
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อีบ้า ออกไป
คุณจีคุณหนูคุณจีคุณหนูอย่าไปคุณจีคุณจีคุณจีอย่าไปลูก
ต้องเป็นของหนูคนสวยแน่ๆ
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร กี่มือคนทำลายต้องใช้